สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแมวบองโปนกรุบกรุบคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม มาครับพี่น้องแม่บ้านจัดให้โอ้โหเต็มถาดเลยมื้อนี้ครับผมผู้เดียวเช่นเคยพี่น้อง ลาบครับผมลาบงัวนี่แหละพี่น้องลาบสุกนะครับผมผักแก้มก็เป็นสวนคือเก่าแหละพี่น้อง ผักกาดขาวครับผมผักซี่ ต้นหอมสลัด มีอันกระเทียมด้วยนะครับผม แล้วก็โอ้โหมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องได้มะละนะครับมะละยาวนะพี่น้องมะละใหญ่ มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพี่น้องเนาะ ขอจากบัวก่อนพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ จะได้กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับแนวกินข้าวแซ่บพี่น้อง กินแซ่บอยู่แล้วเพิ่มไปจักโบกนี่ก็ยิ่งแซ่บกว่าเก่าพี่น้อง ขออนุญาตครับผม ขอจักโบก พอกินข้าวแซ่บพี่น้องขออนุญาตนะครับ โอ้สุดยอด เช่นเคยพี่น้องข้าวเหนียวนะครับผม ขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับข้าวเหนียวเช่นเคยครับ ก่อนสิกินลาบก็ฝากพี่น้องครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับสองช่องทางเช่นเคยพี่น้อง ทาง YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook นะครับ มาครับจวดกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลายครับผม กินลาบงัวแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับผู้เดียวเช่นเคยพี่น้อง จัดเป็นถาดเลยพี่น้อง นะครับผักเป็นสวนคือเก่ามาครับจวดนำกัน ขออนุญาตใส่มือคือเก่าครับผม ขมลำๆเลยพี่น้อง รสจัดจ้านเลยมันนี่ น้ำมักคือเก่าต้นหอม เป็นถาดพี่น้อง ลาบสุกนะครับผม ลาบงัวลาบสุกมาเนี่ย มะระพี่น้อง เข้ากันไปยัง นั่นล่ะ ผักเป็นสวนนี่เก่า ขมอำลำ อยากทั้งมือทั้งช้อนพี่น้อง ข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับผม มาเด้อแมวบางโปน ฮบใบนั่นลาบกูบัด ลาบกูภาษาเขมรกับลาบงัวล่ะพี่น้อง มันแซ่บๆเหมือนกันครับ กันจะง่ายพอกันเนี้ยบัด สดๆพี่น้อง ผักชีแม่บ้านลาวปลูก สลัด ผักปลอดสารพี่น้อง สดๆเลย เคี้ยวไปโบกหนึ่งข้าวแซ่บครับพี่น้อง หอมห่วยๆเลย ของหมัก ต้นหอม จัดแต่ละที่เป็นถาดพี่น้องนะ พูดก่อน ในบ้านนั้นบ่กินเนื้อ แต่เราเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ซิมเทื่อเดียวผ่านเลยพี่น้องเอ้ย ฝีมือเราดี เทียม ขมอำลำ เผ็ด แซ่บเลย ผักสดๆพร้อมพี่น้องเอ้ย มาเท่านั้นความแซ่บ มะระแบบกินทั้งในมันพร้อมนะพี่น้อง ทั้งเม็ดมันพร้อม เสียดาย หากินยาก ลาบกับขมอำลำ เจอมะระไปเข้ากันดีครับ อร่อยมาก สอนทั้งมือเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายพี่น้อง นานๆได้กิน กินทั้งเม็ดเลย เลยอะ แซ่บ อร่อยมาก ครับ พี่น้อง ผักก็สด ลาบก็แซ่บ สุดยอด อร่อยมาก คนเดียวเป็นถาดพี่น้องเอ้ย แซ่บว่ะ เซาปากไปเลยพี่น้อง แซ่บ เจอใบโบกมันแซ่บมากพี่น้อง ขมอำลำ แซ่บมาก พระแม่เจ้า ลาบสุกก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แซ่บมาก ผักสดๆ บัดนี้มัน โอ้ เข้ากันดีมาก อื้อหือ โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สุดๆ ความแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แซ่บหลาย สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ